ผมจะให้ดูตัวอย่างเหรียญจริงเลยนะครับนะว่าเหรียญจริงเป็นยังไงนะการที่สิบสองก่อนนะครับนะมียี่สิบเหรียญครับก็คือเนื้อทองแดงซาตินครับนี่ นี่ครับเนื้อทองแดงซาตินครับนะอ่านี่ครับรายการที่สิบเอ็ดครับไล่จากล่างขึ้นบนนะรายการที่สิบเอ็ดครับทองทิพย์ซาตินนะครับนะนี่สวยๆนะนี่ครับ ซาตินยี่สิบเหรียญนะก็ตามด้วย บอลนอกนะครับนะบอลนอกผิวลุ้งนะครับนะบอลนอกผิวลุ้งนี่ครับนี่ รุ่นนี้เข้มขลังนะใครผมเรียกว่าบอลแบ็กนะนะสีดำครับนี่ให้ดูนะ ที่สิบครับมีสิบเอ็ดเหรียญนะต่อไปไปดูรายการที่เก้าครับนะนี่ครับอ่ารายการที่เก้าครับ ทองทิพย์ซาตินลงยาเขียวลงยาจีวรนะครับนะนี่ครับอ่านี่สวย สิบเอ็ดเหรียญเหมือนกันนะนะครับชุดหลักเนี่ยเราจัดให้สิบเอ็ดเหรียญเลยนะครับนะจัดให้เต็มๆนะนะครับ นะชุดนี้รุ่นนี้มีแต่คุ้มนะมีแต่คุ้มกับท่วมนะครับนะและต่อไปครับ อ่าลงยาแดงนะครับนะทองแดงซาตินลงยาแดงครับลงยาจีวรนะหน้ามีสิบเอ็ดเหรียญนะครับรายการที่ที่เจ็ดครับ สาม เค นะ มีหนึ่งเหรียญครับนี่ครับ สาม เค นี่ สวยมากนะองค์จริงสวยมากครับนะพอเวลามันวาวๆเนี่ยนะครับนะมันเงาเงาเนี่ยมันจะสะท้อนแสงครับนะผ่านกล้องมันจะสะท้อนแสงครับแต่องค์จริงนี่สวยงดงามมากนะครับนะอันนี้ครับนี่ อันนี้มีทองนาคเงินนะทองนาคเงินนะครับนะข้างหลังครับนี่เห็นไหมครับโอ้โหอันนี้คือ สาม เค นะนะครับ สาม เค ครับ เรียกว่าเป็นเนื้อนะครับทองเทวฤทธิ์หนึ่งลังมียี่สิบเหรียญครับนะหรือง่ายๆว่าทุกห้าเหรียญเนี่ยน่าจะต้องมีสักหนึ่งเหรียญนะเพราะฉะนั้นมาเปิดใครมาลุ้นเนื้อไปห้าเหรียญครับมีโอกาสได้ทองเทวฤทธิ์แน่นอนนะ นะจัดให้จัดให้พิเศษเลยเพราะเราอยากจะให้รุ่นนี้ให้เนื้อนี้นะครับนั่นเหมือนทองคำเลยต่อไปนะครับนะอ่ารายการที่ห้านะนี่ครับนี่ แบ็คโรเดียมขอบเงินนี่ครับอ่าเริ่มเริ่มเริ่มเข้าสู่เนื้อลุ้นลุ้นลุ้นบนบนแล้วนะเมื่อกี้เนื้อหลักนะนี่ครับเข้าสู่เนื้อลุ้นบนบนแล้วนะแบ็คโรเดียมขอบเงินนะขอบเงินยิงทรายครับนะนี่ครับ นี่สวยๆเลยนะหนึ่งลังมีแค่หนึ่งเหรียญนะครับนะอันนี้รายการนี้นะ เป็นเนื้อเป็นเนื้อพรีเมียมนะแอนแอนมาแล้วครับเนื้อแบ็คโรเดียมขอบทองครับโอ้โหเป็นไงครับ อ่าสีดำกับสีทองนี่ตัดกันนะสวยมากนะครับนะสวยมากนะ เนื้อแบ็คโรเดียมขอบขอบทองครับนี่ ทองคำแท้นะใช้ทองคำแท้นะเมื่อกี้ก็เนื้อเงินแท้นะครับนะที่เคลือบนะครับนะเป็นทองคำแท้นะ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะซื้อ นะต่อไปเนื้อรายการที่สามครับนะนี่นี่ครับ เนื้อทองแดงซาตินนะครับนะทองแดงซาตินครับนะลงยา จีวรอ่ารัศมีแดงนะครับนะ หลังลายธงชาติครับอ่า นะหลังลายธงชาติครับ อ่าโอเคครับอ่าลงยาจีวรหลังลายธงชาติแบบนี้ครับนี่โอ้โหหนึ่งลังมีสองเหรียญครับ ในชุดหลักครับมีสองเหรียญนะครับนะจัดให้แบบเต็มๆเลยนะ ความสวยนี่ถือว่าคุ้มแน่นอนนะคือผมรับประกันว่าพี่ๆอยากได้ทุกเนื้อนะได้ถ้าได้เนื้อต้องอยากได้เนื้อรายการอื่นนะเพื่อให้มันครบเซตครับเพราะว่าคุ้มทุกเนื้อนะครับนะคุ้มทุกเนื้อครับอันนี้เนื้อทองแดงซาตินลงยาแดงหลังลายธงชาติครับและลายธงชาติเราลงดูครับตัดคมขนาดไหนครับไม่เลอะเทอะนะ ดูครับตัดคมขนาดไหนนะต่อไปครับต่อไปนะรายการที่สองครับ นี่ครับเนื้อเงิน ยิงทรายครับนี่รายการที่สองนะหนึ่งลังมีหนึ่งเหรียญนะครับนะลุ้นๆกันไปนะ เนื้อเงินยิงทรายนะนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับลัง รุ่นนี้เนี่ยอยากได้ทุกเนื้อนะครับนะอ่าอยากได้ทุกเนื้อนะครับนะนี่ครับเนื้อเงินยิงทรายครับนะ หนึ่งลังมีหนึ่งเหรียญครับอ่านะครับแล้วก็สุดท้ายครับรายการที่หนึ่งครับ เนื้อเงินซาตินนะ มีหนึ่งเหรียญครับรายอ่าเป็นรายการลุ้นรายการที่หนึ่งนะครับมีทุกลังนะลังมันหนึ่งมีหนึ่งเหรียญนะครับนะ นะครับอ่ามี อันนี้เป็นรายการลุ้นลุ้นเนื้อครับนะมีทั้งหมดนะอ่าสิบสองรายการนะครับสิบสองเนื้อนะครับนะ อันนี้เป็นตัวแถมยกลังนะใครอยากใครใครยกลังไปก็จะได้อัปปาก้าซาตินนะ นะแต่ว่าเป็นชุด ลงยาแดงด้วยนะครับนะ